สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆแอนิเมชันดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องถังข้าวผมจะมาพูดถึงเป่ยเย่ซางเฉิน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เป่ยเย่ซางเฉินจะถูกพูดถึงในดินแดนไข่มุกอัศจรรย์นะครับ ชื่อซางเฉินอายุ ยี่สิบ บวก ระดับการฝึกฝนณปัจจุบันขั้นเก้า ฉายาบุตรแห่งความมืด พลังควบคุมธาตุมืด เผ่าพันธุ์มนุษย์ เป่ยเย่ซางเฉินเป็นบุตรแห่งความมืด เขาได้รับฉายานี้จากการที่ในช่วงวัยเด็กของเขา ตอนที่เขาปลุกพลังธาตุ เขาได้รับพลังธาตุมืด อันบริสุทธิ์ และมีความใกล้ชิดกับธาตุมืดสูงมาก เขาได้เปลี่ยนมหาสมุทรแห่งธาตุรอบๆตัวเขาเป็นมหาสมุทรแห่งธาตุมืด โดยไม่ได้ตั้งใจ และเขาได้ทำการไล่ธาตุอื่นๆ ออกไปจากมหาสมุทรแถวๆนั้นทั้งหมด จนมหาสมุทรตรงนั้นกลายเป็นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์ที่มีความสามารถในการควบคุมธาตุมืด และในเวลาต่อมาที่นั่นจึงถูกก่อตั้งเป็นเมืองแห่งความมืด โดยมีเขาเป็นผู้นำเมือง เขาได้รับการยอมรับจากไข่มุกมรณะหรือเนเธอร์เพิร์ลในสายตาของผู้หญิงในทวีปฟ้าคาม เขายังมีฉายาที่โด่งดังอีกหนึ่งฉายานอกจากบุตรแห่งความมืดนั่นคือ ผู้ชายที่สวยที่สุดในทวีปฟ้าคาม เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดของทวีปฟ้าคาม อันนี้ไม่นับฮั่วจานจี้นะครับฮั่วจานจี้แข็งแกร่งที่สุดเนาะ คนรักของเขาชื่อฮั่วรีจี ซึ่งเป็นคนของเผ่าในทะเลหินหนืดลาวาฮั่วรี และยังเป็นผู้พิทักษ์ไข่มุกมรณะอีกด้วย เธอมีระดับการฝึกฝนอยู่ที่ระดับเจ็ดณปัจจุบัน เธอมีสายเลือดของเผ่าฮั่วรีที่สืบทอดมาจากเทพแห่งไฟ ซึ่งเป็นสายเลือดขั้นหนึ่งในดาวฟ้าหลัน มีความสามารถในการควบคุมธาตุไฟฮั่วหรีจีไม่ใช่เพื่อนของซางเฉิน ความสัมพันธ์ของพวกเขาซับซ้อน เธอนั้นเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งผู้ติดตามและคนรับใช้ของซางเฉิน เมื่อตอนที่เธอยังเด็กพ่อแม่ของเธอเสียชีวิต หลังจากที่เธอถูกพบโดยผู้อาวุโสใหญ่ของเผ่ามนุษย์ เธอได้รับการช่วยเหลือและเลี้ยงดูโดยเป่ยเย่ฮวง พ่อของซางเฉิน และได้เป็นเพื่อนกับเป่ยเย่ซางเฉินตั้งแต่นั้นมาเธออายุน้อยกว่าซางเฉินหนึ่งปี เธอใช้ชีวิตอยู่กับเขาตั้งแต่เขายังเด็ก หลังจากที่ถูกพ่อของซางเฉินช่วยไว้ เธอก็ใช้ชีวิตอยู่กับซางเฉินมาโดยตลอด ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเป่ยเย่ซางเฉินเนาะ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องถังข้าว โดยการสมัครสมาชิกเริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท พร้อมรับสิทธิพิเศษ ได้รับชมวิดีโอก่อนใคร รวมถึงแบกหลังชื่อ รูปวงแหวนวิญญาณ เวลาคอมเมนต์ และมีชื่อขึ้นที่ท้ายเครดิตของทุกวิดีโอ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนครับ